สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับมาท่องเที่ยวกันในเมืองสิงห์บุรีหรือว่าอำเภออินทร์บุรีนั่นเองนะฮะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่กันอยู่ที่วัดไทรครับตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินทร์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นวัดที่ทุกคนนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยมาเที่ยวนะฮะวันนี้เราพามาลงพื้นที่กันตรงนี้แล้วมาดูบรรยากาศนะครับแล้วคุณผู้ชมสามารถมากราบสักการะพระกันได้นะฮะก็เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยนะครับสถานที่จะเป็นยังไงไปชมภาพบรรยากาศกันก่อนละกันนะครับ ครับตรงนี้ที่เราเห็นนะครับก็เป็นหลวงพ่อนะครับคุณผู้ชมสามารถมากราบสักการะได้กันนะครับที่วัดไทรครับตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินทร์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้เราพามาท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับไม่อะไรมากมายนะครับแค่มาเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็เชิญมาเที่ยวกันที่วัดนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นวัดที่อ่าอยู่ลึกเนาะอยู่ลึกแล้วก็เป็นวัดที่ประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวหรือว่าเข้ามากราบสักการะน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ